อุ๋ยทำเป็นฟิตสวัสดีจากอเมริกานะคะเอออ่าคลิปนี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาให้ฟังเป็น อี พี แรกนะคะ ก็เผื่อคนไทยอีกหลายๆคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เผื่อนักเรียนนักศึกษาที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ จะต้องเตรียมความพร้อมอะไรลักษณะไหนอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนจะไปรับฟังก็ขอฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่อุ๋ยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไป let's go การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าเราต้องมาเจ็บป่วยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราจะทำยังไงนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆให้ทุกคนได้รู้จักว่า health care หรือระบบสาธารณสุขของอเมริกานี่เป็นยังไงนะคะ ที่อเมริกา one stop service ไม่มีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยนะจะต้องเตรียมความพร้อมนะ ต้องรู้เรื่องนี้ว่า one stop service ไม่มีอยู่จริงนะคะ บ้านเราเป็นอะไรเข้าโรงพยาบาลที่เดียว ครบจบทุกอย่างได้ยากลับบ้าน ใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าที่นี่ทุกอย่างจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนเป็นแบบว่าเป็นแบบเฉพาะทางหนึ่ง สอง สาม สี่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องรู้นะคะว่าที่เนี่ยมันมีระบบ healthcare ระบบสาธารณสุขเนี่ยแตกต่างกัน มันจะมีทั้ง urgent ไอ primary care urgent care แล้วก็ embassy อะไรวะ เออ emergency embassy นะ มันต้องผ่านด่านแรกตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วใช่ไหมมันไม่ใช่ im ไม่ใช่ embassy นะ emergency นะอ่ะวันนี้รู้สามข้อนี้ก่อนนะ primary care urgent care แล้วก็ emergency care นะ ที่เราจะต้องรู้มันคืออะไรยังไง ถ้าเราเจ็บป่วย เอาเรามาดูที่ urgent care ก่อน urgent urgent care นี่คืออะไร คือการเจ็บป่วยปัจจุบันทันด่วนเหมือนแบบว่าฉุกเฉินนะคะ เหมือนแบบคือทันทีทันใด แต่ไม่ถึงกับว่าแบบขั้นวิกฤตนะ ไม่ถึงกับขั้นวิกฤตนะคะ เพราะว่า urgent care กับ emergency care เนี่ยมันคล้ายๆกัน แต่ว่ามันก็มีข้อแตกต่างกันไอ Urgent Care เนี่ยจะเป็นแบบลักษณะปัจจุบันทันด่วน แต่ไม่ถึงกับร้ายแรงมาก ยังรักษาอาการไว้ได้ แต่ด้วยความวิตกกังวลของเรา เราเราไม่สามารถที่จะหยุดอยู่บ้านรออยู่บ้านจนถึงเช้าจนจนถึงเวลาสามารถโทรหาหมอประจำตัวได้อย่างเงี้ย ถ้าเราอย่างเจ็บป่วยกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ย เพราะว่า Urgent Care เนี่ยจะเป็นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ Urgent Care จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างเป็นหวัดเป็นไข้ เป็นอะไรอาเจียน คลื่นเหียนอาเจียนกลางดึกกลางดื่นอะไรเงี้ยลูกเล็กเด็กแดงแบบเออร้องจ้าทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยหรืออ้วกหรืออะไรแบบหรือแบบว่าปวดหัวตัวร้อน ที่แบบว่าปัจจุบันทันด่วนซึ่งไม่สามารถหยุดอยู่คือคนที่ดูแลหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือผู้ปกครองไม่สามารถที่จะ ที่จะแบบยังไงอะคือลูกเราเนาะเราก็จะกระวนกระวายใช่ไหมว่าเป็นอะไรร้ายแรงอะไรหรือเปล่าโน่นนี่นั่นหรือเปล่า ถ้าเป็นเคสลักษณะนี้นะคะ แนะนำให้ไป Urgent Care ก่อนเลยค่ะ เพราะว่า Urgent Care เนี่ยมันจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Urgent Care บ้านท่าน ถ้ามาใหม่ๆ ไม่รู้เนี่ย search Google ได้นะคะ search Google Urgent Care near you เออ Urgent Care near you เนี่ยคือคือเหมือนว่า Urgent Care ที่ใกล้ที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ Urgent Care ที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ลุง Google บอกหมดได้ทุกอย่างนะคะให้ไปที่นั่นก่อน และคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาจะต้องมี insurance เขาจะต้องมีประกันสุขภาพนะคะ ประกันสุขภาพ ถ้ามีประกันสุขภาพถ้าไป Urgent Care เนี่ยน่าจะจ่าย copay อยู่ไม่กี่สิบเหรียญหรอกนะคะ ไม่กี่สิบเหรียญหรอกก็ขึ้นอยู่กับว่าไอประกันสุขภาพของคุณเหมือนกันว่าคุณ cover มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็แต่ก็ไม่เยอะนะคะไม่เยอะ แต่ถ้าคุณไม่รู้อีโหนอีเหนวิ่งไป emergency room เลยเนี่ย คุณจะไม่ได้เสียแค่ copay สิบหรือสิบ สิบ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะ คุณจะต้องเสียค่า emergency room ก็คือห้องฉุกเฉินนะพูดง่ายๆ ห้องฉุกเฉินแบบไอเขาก็จะมีค่าบริการสำหรับผู้ป่วยนอกก็คือครั้งละ หนึ่งร้อย เหรียญนะก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยในถ้าเข้าไปแล้ว admit อย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้ป่วยแบบว่าฉุกเฉินเข้าไปแล้วหมอตรวจเช็คพื้นฐานเรียบร้อยแล้วต้อง admit อันเนี้ยสองร้อย เหรียญนะคะสองร้อย เหรียญค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ถ้าเป็น urgent care เนี่ยมันก็จะไม่กี่สิบเหรียญนะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต่อให้เป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่มีเขาจะไม่สามารถสั่งยาแล้วให้ยาแล้วออกมาได้นะคะเขาจะสั่งยาเขาสิ่งที่เขาให้ได้ก็คืออาจจะเป็นยาแก้ปวดยาแก้ปวดยาฆ่าเชื้อที่ใช้ณเวลานั้นปัจจุบันทันด่วนเธอคือเหมือนจะปวดท้องต้องกินยาแก้ปวดท้องเขาก็จะเอาเอายาแก้ปวดท้องให้เลยหรือจำเป็นจะต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ยาณปัจจุบันนั้นแต่เขาจะไม่ให้เรากลับบ้าน เขาก็จะไอจะเขาก็จะสั่งยานะคะสั่งยา อาจจะให้ใบสั่งยามาหรือไม่ก็เขาก็จะหมอก็จะถามว่าอ่าร้านขายยาไอ ร้านขายยาที่ใกล้บ้านคุณที่ไหนนะคะ ร้านขายยาเขาเรียกอะไร pharmacy อ่า pharmacy อ่าร้านขายยาก็คือ pharmacy ใกล้บ้านอยู่อ่ะอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงเราก็บอกเขาเขาก็จะส่งใบสั่งยาไปที่ ร้านขายยานั้นๆเราต้องไปรับยาที่ร้านขายยาและจ่ายเงินที่ร้านขายยานะเราเขาจะไม่ได้ one stop service เข้าไปปุ๊บสั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วได้ยากลับบ้านสบายใจไม่มีที่นี่ไม่มี no impossible มากนะคะหรือไม่งั้นอ่าอีกอย่างหนึ่งคนที่นี่ส่วนใหญ่นะคะเขาจะมี primary care หรือ primary doctor หรือเป็นหมอประจำตัวหรือเป็นหมอคัดกรองพื้นฐานนะคะคือตรวจโรคทั่วไปอ่ะพูดง่ายๆนะเออก่อนแต่ว่าหมอ primary care เนี่ยเราไม่สามารถพบได้เลยไง เราไม่สามารถพบได้เลยอย่างเราเจ็บปวดหัวตัวร้อนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถไปพบหมอได้เลยไม่เหมือนบ้านเรานะไม่เหมือนบ้านเราเราต้องโทรไปก่อนแล้วไปนัดหมายก่อนแล้วเขาก็จะบอกว่าเออว่าวันไหนว่างอะไรวันไหนรับนัดอย่างเงี้ยอาจจะวันอีกสองวัน สองวันสามวันคือหายป่วยพอดีเข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นอะไรที่วิตกกังวลขั้นรุนแรงวิตกกังวลแบบฉันไม่สามารถรอได้แล้วฉันต้องหาหมอตอนนี้ฉันต้องรู้อาการฉันตอนนี้อะไรเงี้ยไป urgent care อ่าแล้ว แล้ว emergency care ก็คือกรณีร้ายแรงนะที่รักนะกรณีร้ายแรงอย่างอาจจะเกิดอุบัติเหตุเลือดเลือดตกยางออกหรืออะไรลักษณะนี้หรือเป็นแบบเป็นสโตรก ช็อกอะไรลักษณะเนี้ยไป emergency แต่ถ้า ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ปวดท้อง อะไรจำพวกเนี้ย แต่แต่ไอคือมีความวิตกกังวลสูง ก็ว่ามันวิตกกังวลสูงว่ามันจะเป็นอะไรที่ร้ายแรง ให้ไป Urgent Care เด้อให้ไป Urgent Care นะคะ แต่ถ้าถึงขั้นรุนแรงอ่ารุนแรงเลือดตกยางออก หัวใจวายหรืออะไรแบบถึงอาจจะถึงแก่ชีวิตได้อ่าพูดง่ายๆ อาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะให้ไป Emergency Care นะคะ Emergency Care แล้วก็แต่พูดถึง Emergency นี่นะเราเราเราโทรเรียกได้นะคะ ในวันๆนะเราโทรเรียกได้ไม่ถึง สิบ นาทีเขาก็มาแล้วเขาเขาก็มาถึงที่เลยนะคะ แต่ Emergency Care เนี่ยก็จะเสียค่าบริการเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าเอาพูดง่ายๆนะ register นะคือผู้ป่วยผู้ป่วยนอก ร้อย เหรียญผู้ป่วยใน สองร้อย เหรียญต่อครั้งนะคะต่อครั้ง หรือถ้าเออถ้าเราตรวจเช็คอยากเช็คคัดกรองอยากอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง primary care เท่านั้น ถ้า primary care เขาจะตรวจเช็คเรา ตรวจเช็คเราพื้นฐาน แล้วก็จะมาดูว่าเออเราเรามีอาการลักษณะไหนอะไรยังไง เมื่อเราเขาเขารู้เขาไอเห็นแล้วสันนิษฐานว่าเราน่าจะเป็นนั้นเป็นนี้เป็นโรคหัวใจนั่นโน่นนี่นั่นเขาก็จะส่งเราไปหาหมอเฉพาะทางอีกทีนึง ถ้าเช็คจากร่างกายเราแล้ว เช็คจากร่างกายทุกสิ่งอย่างเราแล้วเนี่ย เออเหมือนเหมือนหัวมันแบบว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโน่นเป็นนี่อะไรเงี้ยเขาก็จะส่งเราไปหาหมอเฉพาะทางนะคะ แล้วเราก็จะต้องไปหาหมอเฉพาะทางนั่นอีก primary care ก็จะไม่สามารถจ่ายยาให้เราณที่นั้นได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไม่ร้ายแรงไม่อะไร แต่ว่าเราต้องการยาอย่างพวกยาความดันยาอะไรพวกเนี้ย เออ ยาที่เราจะต้องกินประจำวันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าให้เราถือถุงหิ้วออกมาได้เลยเหมือนบ้านเรานะ มันไม่มี one stop service อยู่จริงนะจ๊ะที่รักนะเขาก็จะสั่งยาไปที่ pharmacy หรือไปที่ร้านขายยาใกล้บ้านคุณ เราจะต้องไปเอายาที่นั่น แล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่นั่นอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีถ้าใครมี insurance หรือมีประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะจ่ายแค่ copay ไม่กี่เหรียญนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไอ้นี่ของคุณด้วยไอ้ policy นะ policy ของ insurance ของคุณด้วยว่าเออมันสามารถ cover ได้มากน้อยแค่ไหน บางคนก็ cover ทั้งหมดไม่ไม่มี copay บางคนก็ copay สิบเหรียญสิบห้าเหรียญยี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญอะไรลักษณะนี้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับเราเลือกไป policy ที่มันจะ cover มากน้อยแค่ไหนนะคะ เออ ก็ได้แต่หวังว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์นะ พอจะเป็นประโยชน์ต่อต่อเพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกาด้วยกันเอง หรืออ่าเพื่อนๆที่กำลังจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่อเมริกามาทำงานมาเรียนมาใดๆนะคะ ก็ อันนี้เป็นพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้เพราะว่าเรื่องสุขภาพนะยิ่งไกลบ้านไกลเมืองเนี่ยเรายิ่งต้องรู้นะเออยิ่งยิ่งอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเดี๋ยวเรายิ่งต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงมายังไงเราควรจะไปไหนมาไหนเอาจริงๆเพราะว่าตอนที่อุ๋ยมาอยู่ใหม่ๆอุ๋ยไม่อุ๋ยไม่รู้ใดๆจริงๆไม่รู้ใดๆรู้แต่ emergency รู้แต่ emergency กับ primary เออส่วน urgent care เนี่ยเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขามีคลินิกในลักษณะนี้นะเออเขามีคลินิกแบบเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแต่ก่อนเนี่ยเรายังกังวลเฮ้ยถ้าเราเราถ้าเราเป็นอะไรแล้วมัวแต่ไป primary กว่าเขาจะรับนัดกว่าจะได้ไปพบหมอโน่นนี้นั่นฉันไม่ตายฉันไม่เดสโมเล่ก่อนเหรอวะอะไรเงี้ยเออแต่เออแต่พอมารู้อ๋อเขามี urgent care เขามี urgent care นะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไม่ดีรู้สึกไม่ดีตอนกลางคืนแล้วเออกลัวจะเป็นอะไรร้ายแรงเนี่ยเราไปที่นั่นก่อนเลยได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะโอเคก็ได้จะหวังว่าคลิปนี้จะได้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็มีความเพลิดเพลินกับการเล่าสู่กันฟังของอุ๋ยนะคะก็พัฒนาที่จะเล่านะพัฒนาที่จะเล่าสู่กันฟังโอเคมาเจอกันคลิปหน้านะคะมาดูกันว่าอุ๋ยจะเอาอะไรมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังหรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรที่นี่นะคะอยากรู้เรื่องอะไรที่นี่ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะเดี๋ยวอุ๋ยจะไปหาข้อมูลและจะมาเล่าสู่กันฟังให้นะโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะสวัสดีค่ะ